เคลื่อนไหวแล้ว ทอย ปฐมพงศ์หลังเลิกจีน่าเดอะเฟซ แฟนคลับจับตามองไปทำบุญกับคนรู้ใจหรือเปล่า เรียกได้ว่าช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ถูกจับตามองไปสักทุกเรื่อง หลังจากที่นางแบบนักแสดงชื่อดังอย่างจีน่าวิริยา ภัทรโชคชัย หรือจีน่าเดอะเฟซได้ออกมาประกาศว่าตนเองนั้นได้เลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มทอย ปฐมพงศ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการเลิกราในครั้งนี้ไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง จบรักครั้งนี้ด้วยดี ซึ่งพอหลังจากที่ประกาศข่าวเลิกทางด้านหนุ่มทอย กลับถูกแฟนคลับหลายคนจับตามองเป็นอย่างมาก เพราะล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าตัวได้โพสต์ภาพหลังจากไปเข้าวัดทำบุญที่วัด ในจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมกับระบุแคปชั่นเป็นรูปอิโมจิพนมมือ งานนี้แฟนคลับต่างเข้ามาอนุโมทนาสาธุเป็นจำนวนมาก พร้อมกับตั้งข้อสงสัยว่าการที่หนุ่มทอยไปทำบุญครั้งนี้ไปกับใคร ซึ่งมีการแซวทอยนั้นไปทำบุญกับคนรู้ใจหรือเปล่า แต่ประเด็นที่ทำให้หลายคนกำลังสงสัยอยู่นั้น ยังไงก็ต้องรอให้หนุ่มทอยออกมาให้สัมภาษณ์เองดีกว่าค่ะ